เขามีคันทรายนะครับ เนื่องจากว่าทรายมันจะละลายกลับไปทะเลค่อนข้างบ่อย แล้วก็มีการจัดระบบใหม่โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปมุมนี้ให้หน่อยสิ
ได้เลย
แล้วอันนี้วางต้องถือไว้เหรอ คือมันวางไม่ได้ใช่ปะ
ต้องกลางมันอะแล้วมันจะตั้งได้
อ๋อ
งั้นแป๊บนึงนะ
ตรงนี้เล่นน้ำได้ด้วยเหรอ
โอ้ยได้สิ ใส่ซะขนาดนี้ มีบานาน่าโบ๊ทด้วยนะ แต่วันนี้เรือจะมาตรงนี้บ่อย เอ้ยเรือจะมาตรงนี้เยอะ เพราะว่าด้านหน้าของหาดตอนนี้กำลังเป็นนรกอยู่ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ แต่ตอนนี้ด้านหน้าหาดเขากำลังเป็น มีคลื่นนะครับเพราะเนื่องจากช่วงหน้าหนาวเนี่ยเป็นช่วงมรสุม
ตรงนี้ นี่ไง ลงไปแบบเขาอย่างนี้
เดี๋ยวถ่ายมุมนี้ก่อนแป๊บนึง ว้าวเต็มจอเลย ฮะ
เต็มจอ
เอานะ ถ่ายรูปด้วยไหมครับ
น้องไม่ชอบถ่ายรูป
โอเค 3 2เดี๋ยวน้องอยู่กับพี่บ้าบ้าอย่างนี้ เดี๋ยวโตไปเดี๋ยวน้องก็บ้าตามพี่
ไม่เป็นหรอกคนถ้าคนไม่เป็นแล้วพอดีเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มากับเพื่อนด้วยไงจะให้เขามาถ่ายเอะอะมัน
อ๋อ
เกิกอย่างนี้
ฮะ
เต็ม
เอาเหรอ เอ้ย เอานะ 3 2 เหมือนนั่งแบบหนังโป๊ไม่โขงเลยอ่ะ <laughs> ไอ้ล้อเล่น
นี่ แกพูดอย่างนี้ก็ฉันได้อย่างไร
เอ๊ะ พี่ตกปลาหมึกเหรอครับ
ไหนขอดูกล้อง รูปขอดูรูป ว่ารูปออกจะสวย ใช่ไหม
<laughs> อุ้ยเต็มกล้องเลย
แม่ รูปออกจะดีน้องคอยดูไม่ใช่
เอาเหรอ
ตลอด
ล้อเล่นหน้าแหมทำแบลไม่ได้ โลกอาจจะเอียงหน่อยนะครับ เพราะขาตั้งกล้องมันก็เอียง โอเค เอาไงต่อดีอะ
ไม่ก็มาดูไงว่ามีอะไรบ้างตรงนี้
นั่นไงเจอถ้ำแล้วมีรูอยู่ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้
ไม่เหรอตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำ
มาอยู่หน้ากล้องกัน มาอยู่หน้ากล้องกัน
เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ำ
ถ้ำพัง
เขา ถ้ำพัง
ถ้ำถล่มอ่ะ <laughs> โอเค นี่มัน คือมานี่เรารู้สึกยังไง เอางี้ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดถ้ำพังนะครับ นูนูรู้สึกยังไงบ้างที่แบบ เห็นที่แบบเขามาเล่นทะเลกันอย่างเงี้ย
จริงๆเราอยากเล่นน้ำแต่ไม่ได้เอาชุดมา
<laughs>
น้ำใสค่ะอยากเล่นน้ำ
ใส ใสมากไหม
มาก
เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมไปดูน้ำนะครับ ว่าใสขนาดไหน
น่ะ
ผมยอมรับนะครับ กล้องผมอาจจะไม่ค่อยดี เนี่ยครับหิน ตรงนั้นน้ำลึกนะครับ แต่ว่ามันใสจนมันเห็นหินข้างล่างเลยอ่ะ ถ้าใครมีคู่ฮันนีมูนคู่ลันลาก็มาถ่ายรูปที่นี่ได้นะครับ
อีโดมาเร็วๆนะ มาเร็วๆ
ปะ ทีนี้เราไปลุยหาดกันดีกว่า ปะเพื่อไม่ให้เสียเวลา
อ๋อจะมาจะไม่เราจะมาเที่ยวที่นี่ที่เดียวใช่ปะ แล้วเดี๋ยวพอรถกลับมารับก็คือ
จะไปไหนก็ได้อ่ะ
ไม่ก็คือเขาจะมารับทุกที่เหรอไม่
อ๋อไม่เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวให้เขากลับ เอ้ยเดี๋ยวต้องถามเขาอีกทีเขาว่างไหมถ้าเขาว่าง
ระวังระวังคนไทยไม่มี
ปะ โทษนะครับ ผักที่เห็นด้านบนอันนี้เป็นผักบุ้งทะเลนะครับ ถ้าเกิดโดนแมงกะพรุนก็สามารถ